นุสลานั้นเป็นตัวเสิร์ฟที่โค้ชบอกว่าสั่งให้ลงตรงไหนได้หมด ตั้งไม่ดีครับ ตัวหลังตัวลิเบโรต้องเป็น under ครับ ตั้งเข้าจุดแล้วครับ โอ้ลำบากออสเตรเลียลำบากครับ 5-6 ตั้งเข้าจุดแล้วครับได้งามๆแล้วตีเร็วครับทัดดาว จะสังเกตนะครับทั้ง ผู้เล่นไทยและก็ออสเตรเลียนั้นเวลาจะเสิร์ฟทุกครั้งจะหันไปชำเลืองมองโค้ชว่าจะให้ลงตรงไหน ตั้งใช้ได้เล่นเร็วครับเอาละครับ18 16แล้วครับ16-11ได้พักอีก1นาทีครับ
The second technical time out.
กลับไปที่โคมากิกันต่อนะครับ ช่อง3และเวิร์คพอยต์ครับถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายก่อนไปที่รอบสุดท้ายจริงๆที่อิตาลีในวัน ที่ 23 กันยายนปีหน้าครับ 17-11 เรเบคก้าในกล้องจับบ่อย ทัดดาวได้ลงยาวมากครับ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟแล้ว ลูกสาย กะลำบากครับ นี่ครับลูกสายโอ้สายหนีด้วย ทำท่าเหมือนมาตรงๆก่อนแล้วพอใกล้ถึงคนรับนี่สายหนี แม่จี้ที่เดิมอีกนะ โอ้ดูครับบางทีพอรับเสียสัก2ลูกติดต่อกันใจมันความมั่นใจมันจะหายไป แล้วคราวนี้นี่คู่ต่อสู้จะจี้ด้วยครับ ดูว่าทัดดาวจะเลือกมุมไหน เฉียนอีจี้เสิร์ฟ ตั้งเข้าจุดแล้วครับ ตั้งไม่เข้าจุดเอาละครับ under หัวเสา ติดบล็อกครับเต็มมือเลยครับทัดดาวบล็อกได้1เท่ากัน ตั้งใช้ได้ ขึ้นหัวเสา เอาละครับช้อนกลับมาครับ ลูกนี้เอาละครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของทัดดาวบล็อกก็ได้ตีก็ได้ครับหัวเสา นี่เป็นการลงทีมชาติชุดใหญ่ ทัวร์นาเมนต์ที่2ของทัดดาวอายุ10มีเสียงเชียร์ครับ ตั้งสวยมาก โอ้โหพอตั้งสวยได้เข้าจุดเลยครับ ทัดดาวอีกครั้งหนึ่ง ทัดดาวนั้นตีบอลเร็วก็ได้นะครับหัวเสาก็ได้
ครับไหลหลังยาวๆครับทางหัวเสาทางด้านขวาครับ
ตั้งลึกไปแล้วลำบากต้อง under ครับโอกาสเป็นของเราแล้วครับแหมลูกนี้ อีกครั้งหนึ่งครับแหมทัดดาวทำงานดีจริงๆครับสูงที่สุดในทีมครับ183เซนติเมตรอายุ19ปีจากร้อยเอ็ด
2แต้มซ้อนครับจากทัดดาวนึกแจ้งครับ
Substitution by Chinese Taipei. Number 2.
หยางอี้เฉินครับ ตั้งไม่ดีนักแต่ว่าตัดสินใจหยอดสวยงามครับทัดดาว ตั้งไม่ดีแต่ว่ายืนใกล้กันด้วยครับแล้วก็พอเซตได้เซตแบบเร็วได้ด้วยครับ ต้องวิ่งเซตไม่ดี มีโอกาสตัวเซตได้ทำงาน เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทัดดาวแม่วันนี้ ทัดดาวดีกว่าเมื่อ2วันที่แล้วเยอะครับได้เล่นแล้วก็เล่นจะ
ครับหัวเสาทางด้านขวาครับ ก็สังเกตว่าลูกสั้นไม่ค่อยได้ตีนะครับมาตีลูกทางหัวเสา
วิลาวันขึ้นไปแล้วก็หยอดข้างตัวเลยครับ เห็นว่าแถวหลังนั้นห่างจากแถวหน้า ทัดดาวเสิร์ฟ 5-4 จะรับแล้วไม่รับจะรับแล้วจะปล่อยดีตัดสินใจไม่เด็ดขาดครับ ทำท่าจะปล่อยแล้ว ลูกมันจะลงหรือเปล่าแล้วยื่นมือไปรับครับดูนะครับจะนี่ครับจะหดมืออีกต่างหากพอ
ยาว
ลูกเตี้ยแต่ยาวครับ
ครับจนถึงหัวเสาครับ
เซตลูกนี้ไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้ลูกนี้เซตหนักมือหน่อยลูกมันโด่ง โดนครับ ดูแล้ววันนี้ งานไม่ยากอย่างที่กลัวกันนะครับเพราะว่ามือ5กับมือ4ของทวีปเอเชียนั้นวันนี้อายุเฉลี่ยทีมนี้21ปี3เดือนนะครับ ตีเร็วครับมาลูกนี้ตั้งไม่ถึงก็ดีมากแต่ว่าก็ได้คะแนน B ครับเข้า setter zone นะครับคะแนนไม่ใช่ A ได้ B แต่ว่าตัวเซตนั้น A 3ตัวเลย Triple A ครับนุสลาต้อมคำ 14-8ล้นแล้วโดนสิครับแบบนี้ทัดดาวจัดการเลยครับ เนี่ยครับเสิร์ฟแรงแบบนี้นี่พอรับแล้วนี่ ผ่อนน้ำหนักลำบากครับถ้าผ่อนไม่ดีในลูกล้นเลยครับโด ล้นก็มาเน่งๆเข้ามือเลยครับ 8-10 ตั้งดีมาก ลูกนี้โดนครับโดนมือครับ ลูกออกแต่ว่า เช็ดมือของผู้เล่นเวียดนาม 11-8 เสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดีแต่ว่าเราตั้งใช้ได้แล้วเซตดีงัดกลับมา ได้อีกหนึ่งบอลจากแดนหลังแปะ อีกทีหนึ่งใกล้ๆนี่ครับเล่นใกล้ๆให้ทัดดาวนี่แหละ อายุ19ปีครับ มารักษาเนื้อรักษาตัวนี่ จะรับใช้ชาติอีกได้ยาวนานครับทัดดาวนี่สูง183ครับสูงที่สุด แล้วก็เล่นนะครับหมายเลข6หน้าตาจิ้มลิ้มมาก ตั้งใช้ได้ครับเล่นเร็วหยอด มาลูกนี้เล่นยากนะครับแต่ว่าตัดสินใจดีจริงๆทัดดาว 1-0
ครับผม
เสิร์ฟแบบไม่มีน้ำหนักครับไม่ให้ตัวเซตทำงาน โอ้ดูครับ 3-0 นี่สั่งได้จริงๆครับเหมือนอาหารตามสั่งเพราะว่าโค้ชบอกเลยบอกว่าถ้าจะเอาแบบสั่งได้ว่าจุดไหนจุดไหนนี่นะ ต้องเป็นนุสลาแล้วก็วิลาวันอภิญญพงศ์ถาประภัยพันธ์
ครับผม
ตั้ง ขึ้น เรียบร้อย ออนมานี่ อะไรก็ได้ครับ ขอให้ลูกอยู่เหนือเน็ตนะฮะ อะไรก็ได้ครับ
ครับแล้วยิ่งมีผู้เล่น ทีมเดียวกันหลอกให้นี่ยิ่งง่ายใหญ่ครับ
ก็ได้พักเร็วอะครับพรุ่งนี้ต้องศึกหนักกับญี่ปุ่นอนุมาเสิร์ฟ ผ่อนแรงเก่งมากลูกนี้ มีโอกาสเวียดนามหัวเสา ลูกลงแล้วลูกลงแล้วครับ ตีดีนะครับเหวียนทีส่วน แต่ว่าบล็อกแล้วลูกลงแล้วครับ เนี่ยครับเหวียนทีส่วนตีได้ดีทีเดียวครับแต่ว่าสี่มือขึ้นไปแม่เต็มเต็ม โอ้โหเสิร์ฟสายเหลือเกินครับตีเร็วโดนมือหรือเปล่าโดนกรรมการ เอาละครับโดนครับ
ครับผู้กำกับเส้น แสดงให้เห็นว่า ลูกโดนมือครับ
9-8